สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ พี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดสะอาดปีการผลิต 63/64 ไม่ต้องยื่นคำขอรับเงินช่วยเหลือ แต่หากยังไม่ได้ส่งเอกสารสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรชาวไร่ จดทะเบียนกับสอนนะคะ สำเนาหน้าสมุดบัญชีออมทรัพย์ของธกส.อาจจะได้รับสิทธิ์ล่าช้าหรืออาจไม่ได้รับสิทธิ์ เงินช่วยเหลืออ้อยสด 120 บาทต่อตัน ตามลำดับงานคณะทำงานควบคุมการผลิตประจำโรงงาน ตัวแทนชาวไร่สบน.โรงงาน ต้องลงนามบนหนังสือรับรองจำนวนชาวไร่ส่งอ้อยสด ปริมาณอ้อยสด คุณภาพดี และสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ รวมทั้งจำนวนเงินส่งเป็นเอกสารให้สบน.เขต ส่งต่อสบน.ส่วนกลาง เสนอต่อสอน.ภายในวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 สำหรับงานในลำดับถัดไปนะคะ ทางสอน.ส่วนกลางจะส่งข้อมูลต่อไปยังสำนักงบประมาณ เพื่อเตรียมและจัดเงินช่วยเหลืออ้อยสด และให้ทางธกส.โอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของชาวไร่อ้อย คาดว่าจะมีการโอนเงินประมาณเดือนกรกฎาคม 2564 แต่มีโอกาสทำได้ทันปลายเดือนมิถุนายน 64 นะคะ หมายเหตุนะคะ เงินช่วยเหลืออ้อยสด 120 บาทต่อตัน เป็นสิทธิ์ของชาวไร่อ้อย ภารกิจของเจ้าหน้าที่โรงงานน้ำตาลและเจ้าหน้าที่สบน.ต้องช่วยอำนวยความสะดวก หากถูกเรียกรับผลประโยชน์ ให้แจ้งผู้บริหารโรงงานน้ำตาลหรือสอน.ส่วนกลางนะคะ นี่ก็เป็นข่าวสารจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาเสนอค่ะ